สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เทปวิดีโอนี้ก็เป็นเทปวิดีโอเกี่ยวกับการช้อปปิ้งนะคะ ช้อปปิ้งของตัวเองนี่แหละค่ะ มาดูสิคะว่า 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาตัวเองเนี่ยเอาอะไรมาใช้บ้างนะคะ ซื้ออะไรมาใช้บ้างก็นะคะ อันแรกเลยนะคะที่เพิ่งไปรับมาวันนี้นะคะ สั่งจากเว็บไซต์นะคะ ก็วันก่อนเนี่ยทำวิดีโอเกี่ยวกับเว็บไซต์ไปแล้วนะคะ เว็บไซต์นี้ชื่อ beautyintrend.com นะคะ มาแล้วค่ะแพ็กเกจรูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วทีแรกเนี่ยตอนที่แกะกล่องออกมาเนี่ยคิดว่า จะโยนกล่องทิ้งแล้วก็เอาแต่ตัว Product มาใช้ แต่ว่าอยากจะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูทั้งกล่องแบบนี้ เพราะว่าเจ้าของร้านเขาห่อดีมาก นี่ขนาดแบบว่าช่วงเวลาน้ำท่วมนะ ยังมีเวลามานั่งห่อแบบว่าดีมากขนาดนี้ก็คือมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเปิดออกมา คือทำห่อดีมากอะ่ะเลยอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าเราสั่งสินค้าร้านค้านี้แล้วเขาบริการจะส่งสินค้าเป็นแบบนี้ เขาจะเป็นในลักษณะของการ ใส่ Product ลงไปในโฟมนะคะ ก็คือเป็นการ เจาะรูโฟมให้มันเท่ากับตัว Product อะ แบบนี้น่ารักว่ะ เก๋ไก๋เป็นไอเดียเลิศที่ทำให้มันแบบว่าไม่โคลงเคงไม่แบบว่า กระจกกระจายไปทั่วกล่องอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเขาใส่ใจกับการห่อมากๆอ่ะ ก็เลยแบบว่า อยากเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ อย่าลืมนะคะ ชื่อร้านว่าร้าน beautyintrend.com ก็ถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวอาจจะส่งลิงก์ไว้ข้างล่างที่กล่อง แต่ว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับที่ร้านนะคะ แค่ประทับใจในการจะส่งสินค้าของเขา ก็ที่สั่งมาเป็นน้ำหอมของ Christian Dior นะคะ Miss Dior Cherry นะคะ ก็ชอบมากคุณสามีซื้อให้นะคะ อันนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น OPI สีนี้นะคะ เป็นสี คิดว่าเป็นสีออกม่วงๆหน่อยๆ เป็นสีที่กำลัง in trend สำหรับช่วงหน้าหนาวนะคะ แล้วก็เขามีของแถมมาให้เป็น อะไรสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โรจูคิสมั้ง ไม่เคยใช้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะลองดูแล้วกัน โอเค ขอบคุณคุณเจ้าของร้านมากนะคะ ชื่อคุณกุ้ง เขาก็อัธยาศัยดีนะคะ ตอบกระทู้เร็วๆนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ก็อีกอันนึงนะคะ สั่งไปได้สักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะ ของก็ใช้ไปบ้างแล้วบางส่วนจาก strawberrynet.com strawberrynet.com ก็เขาก็ส่งมาให้เป็นกล่องแบบนี้นะคะ เปิดออกมา ก็จะมีใบแบบนี้ว่าสั่งอะไรไปบ้างนะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็จะมี ใบแบบนี้ให้ เอาไว้ไม่ใช่ใบสิ โฟม protect เอาไว้ป้องกันนะคะ สินค้า ก็เราเลือกซื้อน้ำหอมให้คุณสามีนะคะ เสร็จแล้วเราสั่งตัวนี้มา lip liner ของ Bobbi Brown นะคะ สีชื่อสี Soft Rose ที่เราเคยบอกว่ามันลดราคาประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ จาก 1,500 กว่าบาท เหลือ 500 กว่าบาท ก็คุ้มก็เลยลองซื้อมาใช้ดู ไม่เคยใช้ lip liner ของ Bobbi Brown ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูนะคะ ซื้อมาได้เป็นแพ็คคู่ 2 อัน จริงๆแล้วเขา wrap มาไม่มีกล่องนะคะ เขา wrap มาในพลาสติกที่เป็น bubble กันกระแทกด้วยนะคะ แต่ว่านี้ออกมาแล้ว อีกอันนึงที่สั่งไปอันนี้เหมือนกัน Stella Bronzing Powder นะคะ กล่องเป็นแบบนี้ เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เคยลองใช้ไปแล้วในวิดีโอนะคะ ไม่ได้ สีก็จะเป็นแบบนี้ เอาไว้ใช้ทำ contour หน้านะคะ ก็ดีที่ซื้ออันนี้เพราะว่ากระโดดซื้อไปอันนี้ก็เพราะว่ามันลดราคาจากพันกว่าบาทเหลือ 400 นิดๆ ประมาณ 70% นะคะ ตอนนี้เลิกลดแล้ว ตอนนี้ลดอยู่แค่ 20% โชคดีที่ตอนนั้นได้มานะคะ เสร็จแล้วพอเราสั่งเนี่ยที่ strawberrynet.com เนี่ยก็เป็นสมาชิกใช่ไหมคะ เขาด้วยความที่ไม่ได้สั่งออเดอร์นาน เขาก็เลยเหมือนกับว่ามีโปรโมชั่น we miss you อะไรประมาณนี้ เขาก็ส่งไอ้ palette นี้มาให้ หลังจากที่เขาลดเพิ่มให้อีกแล้ว เขาก็ส่งอันนี้มาให้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ สีข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ สีจัดจ้านมาก ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่ปัดแก้ม แล้วก็เป็นแป้งทาหน้านะคะ แป้งอันนี้รู้สึกจะเป็นแป้งไฮไลท์ เพราะมันมี shimmer เยอะเหลือเกิน ไม่รู้จะได้ใช้อีกหรือเปล่า ชั้นที่3เป็นลิปนะคะ แล้วก็เป็น sponge ฟองน้ำแล้วก็แปรงฟองน้ำถูกๆ โอเค แต่ว่าฟรี เขาให้มาฟรีนะคะ เอามาโชว์ให้ดู โอเค ส่วนไอ้กันกระแทกข้างในก็จะเป็นโฟมแบบนี้ มันก็ช่วยกันกระแทกอยู่ เอาก็ห่อแพ็กเกจมาดีนะคะ แล้วก็ประทับใจ แต่ยังไม่เท่าร้านเมื่อกี้ โอเค เสร็จแล้ว ต่อมาเราก็ไป Skin Food นะคะ ไปซื้อยาทาเล็บ ปกติก็ชอบน้ำยาทาเล็บที่ร้าน Skin Food อยู่แล้ว เพราะว่าสีค่อนข้างดี แล้วก็สวยแจ่มติดทนนาน แต่ว่าไปซื้ออันนี้มาค่ะ พอจะเห็นไหมเนี่ย ก็เป็น Skin Food Party Talks แนว คิดว่าใช่ อันนี้เป็นสีเบอร์ที่1นะคะ ที่ซื้อสีนี้นะคะ ก็เพราะว่ามันคล้ายๆกับ OPI Holiday Collection ปีนี้ ชื่อ Collection ว่า Muppets Holiday นะ ซึ่งมันขายอยู่ที่เว็บไซต์อยู่ประมาณ 320 บาท แต่ว่าอันเนี้ยขวดหนึ่งมัน 170 บาท ขวดนี้นะคะ 170 บาท อีกอันนึงที่ซื้อ อันนี้ นะคะ เหมือนกันเป็นคอลเลคชันเดียวกัน Skin Food Party Talks Nail เบอร์ 7 นะคะ เป็น glitter เหมือนกัน แต่ว่า glitter เขาจะ เล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น glitter ใหญ่ผสมอันเล็ก อันนี้เล็กอย่างเดียว อันนี้สีคล้ายๆของ MAC ที่ออกมา Holiday Collection เหมือนกัน ชื่อสีว่า Unconditionally Fabulous นะคะ ของ MAC ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าของ MAC นี่จะเป็นสีออกขาวมุก แต่ว่าอันนี้เป็นชมพูมุกก็คล้ายๆกัน อารมณ์เดียวกัน ไม่ได้ต่างกันมากเลยนะคะ ซื้อมาเพราะว่าตอนนี้กำลังอินอยู่ แนว polish ที่เป็น glitter นะคะ โอเค ผ่านไปแล้ว Skin Food ไปเคาน์เตอร์ MAC มาก็ได้ตัวนี้มาค่ะ Holiday Collection ของเขา เนื่องจากว่าของตัวเองเนี่ยมันเหลือน้อยใกล้หมด แล้วพอดีไป swatch อันนี้ที่ช็อปแล้วพอดีชอบแพ็กเกจด้วย ที่มันเป็นฝาสีขาว ปกติมันจะเป็นฝาสีดำ อันนี้ก็เป็น Paint Pot ของ MAC นะคะ เป็นครีม Eyeshadow ชื่อสีว่า Let's Get เคยโชว์ให้ดูแล้วใน tutorial สีเป็นประมาณนี้นะคะ ก็สวยดี คิดว่าคงได้ใช้ช่วงปีใหม่เยอะ มัน in trend glitter กันไปนะคะ เสร็จแล้วก็ไปวัสันมา นี่ไม่ได้ซื้อทีเดียวพร้อมกันหมดนะเนี่ย ทยอยซื้อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา โอเค วัสันได้อะไรมาบ้าง ได้ลิปสติก Color Bird ลิปสติกสี 045 ชื่อสีว่า Raspberry เพราะว่าหน้าหนาวปีนี้สีแดงมาแรงมากค่ะ ลิปสีแดง แต่ว่าตัวเองเนี่ยจัดเบาๆไปก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นสีแดงมากเนี่ย จะเป็นอีกาคาบพริกกันไปได้ ก็เลยจัดเบาๆเป็นสี Raspberry นะคะ สีก็จะเป็นสี เห็นประมาณสีแดงแบบนี้ค่ะ ชอบ Color Bird ดูจากแพ็กเกจเขาจะเหมือนของลิปสติกของ Chanel มาก เปิดมาข้างในยังเหมือนอีก เพราะว่าของ Chanel เนี่ยเขาจะมี ตัวหนังสือเขียนบนลิปสติกเหมือนกันว่า Chanel แต่อันนี้จะเป็น Revlon แล้วคุณภาพก็ดีด้วย เนื้อครีมเป็นแบบว่าสุดยอดสีแจ่ม อ่าฮะ เพราะว่าเราเคยใช้ลิปสติกของเขาแล้วมีอยู่แล้ว2สี แล้วเลยไปซื้อมาเพิ่มนะคะ อีกอันนึงเป็นลิปกลอส Color Birds ลิปกลอสเหมือนกัน อันนี้เป็นสี 008 นะคะ ชื่อว่า Peony นะคะ อันนี้เป็นสี 012 Orchid นะคะ แบบนี้ จะ swatch ให้ดู ตอนแรกเนี่ยไปซื้อสี Peony มาก่อน อันนี้นะคะ สี Peony สีนี้ แล้วทีนี้เราชอบ เนื้อของมันคือมัน เป็นครีมนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันไม่เหนียวไม่เหนอะเหมือนลิปกลอสของ MAC เราก็เลยชอบราคาถูกกว่าด้วย อันนี้สี Orchid เดี๋ยวทำให้ดู swatch ให้ดู โอเค Orchid จะเป็นสีนี้นะคะ อันนี้ ข้างบนนี้เป็น Peony นะคะ โอเค เสร็จแล้ว ไปเจอลิปสติกแท่งนี้ ของ Revlon เหมือนกัน เราชอบแพ็กเกจอันนี้นะ เป็น Super Luster ใช่ไหม ใช่ Super Luster เราชอบแพ็กเกจอันนี้เพราะเรารู้สึกว่ามันแบบเป็นดูแล้ว vintage ดีแบบประมาณว่าฮอลลีวูดดาราฮอลลีวูดสมัยก่อนเขาจะใช้กันนะเป็นแบบขอบทองอะไรไม่รู้นะ เราเจอสีนี้ซึ่งเป็นสีที่ฮิตมากเมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้ว พวกกูรูที่ YouTube อะเขาก็ใช้กันเยอะเป็นสี 356 Soft Suit อ่านออกคล้ายๆ Soft Nude แต่ไม่ใช่นะ เป็น Soft Suit โอเค สีก็จะเป็นสีแบบนี้อ่าฮะ จริงๆแล้ว ที่ดูเนี่ยจะแดงน้อยกว่าในกล้องนิดนึงนะคะ โอเค ลองใช้ดูว่าเนื้อครีมมันเป็นยังไง เนื้อลิปสติกเป็นยังไง Super Luster นะคะ มีอะไรอีกไหมอ๋อโอเค เครื่องสำอางหมดแล้ว แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งอยากจะโชว์มากเลย เพิ่งไปได้มา เนื่องจากว่ามันเป็น holiday ใช่ไหมใกล้แล้วใช่ไหมปีใหม่ แล้วบอกแล้วว่าเทรนด์ holiday ปีนี้พวก glitter พวกแบบว่า พวกเลื่อม พวกอะไรอย่างเงี้ยมาแรงดิฉันก็จัดมาเลยค่ะ กระเป๋าใบนี้ไปได้มาจากตะวันนานะคะ ตอนแรกเห็นของ Nine West แล้วแบบชอบมาก เป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นแบบนี้ครึ่งใบ แล้วอีกครึ่งใบก็จะเป็นหนังสีดำอ่ะ แล้วมัน 4,900 อ่ะ แล้วซื้อไม่ลง ดิฉันก็แบบว่านอนฝันไปหลายคืนเหมือนกัน อยากได้อยากได้ แต่ว่ารับรองว่าไม่ซื้อแน่ 4,900 เป็น ขนาดก็ใหญ่กว่านี้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เลื่อมที่ปากก็จะเป็นสีชมพูนี้ สีชมพูสีดำ แล้วก็ชมพูอ่อนอะไรประมาณนี้ คล้ายๆมาก ไปเจอนี้ที่ตะวันนาคล้ายมากนะคะ แล้วก็ 500 กว่าบาท 500 กว่าบาทของ Posh P O S H Posh ก็ไม่รู้ เปิดมาก็เป็นแบบนี้ธรรมดาสวยไหม ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมี สายห้อยได้ หรือว่าจะถือเป็นคลัชก็ได้ แบบประมาณนี้ถือ อย่างนี้อะไรประมาณนี้ ชอบอันนี้มาก โอเค หมดแล้ว ที่ไปช้อปปิ้งมา 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ซื้อมาประมาณเท่านี้นะคะ ซื้อมาลองใช้ดู ถ้าเพื่อนๆอยากให้รีวิว Product อันไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้ หรือถ้าเพื่อนๆไปช้อปปิ้งมาเหมือนกันนะคะ ก็มาโพสต์มาเล่าให้ฟังได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วพอแล้วนะคะ เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย